สวัสดีครับ วันนี้ผมขอแนะนำกุญแจล็อคเอ้าท์ แท็กเอ้าท์ครับ ร้านเรามีสองขนาดนะไอ้สองแบบนะครับ มีเป็นไนล่อนกับมีเป็นตัวเป็นตัวเหล็กนะครับ คือตัวนี้จะไว้ใช้สำหรับเวลาล็อกเอาท์เครื่องจักรครับ สมมุติเวลาเราต้องการจะหยุดเครื่องจักรแล้วก็เอาตัวนี้ไปล็อกที่กุญแจของเครื่องจักรอีกทีหนึ่งเพื่อให้ ไม่ไม่เครื่องไม่เดินเวลาเราทำงานเพื่อความปลอดภัยนะครับผม ก็จะมีก็มีความยาวหลากหลายแบบ สามารถคลิกดูที่ตะกร้าได้ แล้วก็เราจะมีขายตัวนี้เพิ่มด้วยก็คือ สมมุติเราต้องการทำงานกันหลายคนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มไว้ให้แบบล็อกเอาท์ได้หลาย ๆ ช่อง ก็คือก็ก็ตัวนี้ก็ไปล็อกเหมือนกัน แล้วก็ใช้ตัวนี้ล็อกคู่ไปด้วยครับ มีตัวตัวเพิ่มก็จะมีสองแบบเหมือนกันครับ เป็นแบบเหล็กกับแบบ ไนล่อนเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็ทำงานคล้ายๆกัน ก็คือเนี่ยครับเลื่อนลงมาแล้วก็เอาเนี่ยออกมา กับพอเสร็จปุ๊บเราก็ล็อก ตัวนี้ก็ล็อก อันนี้ก็จะล็อก อย่างแบบนี้เลยครับ ก็ล็อกเครื่องจักรเพื่อที่ให้คนรู้ว่าเรากำลังทำงานอยู่ ถ้าสนใจกดคลิกในตะกร้าด้านล่างได้เลย ขอบคุณครับ